สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่องแดนเดือดคืนหนีตายเป็นเรื่องราวของพลทหารใหม่คนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ภายในเมืองที่มีความแค้นต่อทหารทำให้เขาโดนชาวเมืองไล่ล่าไปตลอดทั้งคืนเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อต่อสู้กับผู้คนภายในเมืองทั้งเมืองแต่แค่นั้นก็ยังไม่พอเขายังโดนมือที่3ไล่ล่าอีกด้วยเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาที่แกรี่ฮุกหรือว่าพระเอกของเราเขากำลังซ้อมต่อยมวยกับเพื่อนทหารของเขาอยู่เนื่องจากพวกเขากำลังอยู่ในระหว่างการฝึกทหารเพื่อเตรียมความพร้อมเผื่อได้ปฏิบัติหน้าที่การฝึกทหารได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนสุดท้ายพวกเขาก็ได้พร้อมแล้วในคืนหนึ่งขณะที่ทหารทุกคนกำลังนอนหลับอยู่หัวหน้าก็ได้เดินเข้ามาปลุกพวกเขาและบอกพวกเขาว่าณไอร์แลนด์เหนือเมืองที่มีชื่อว่าเบลฟาสต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรกำลังมีการก่อจราจลกันเกิดขึ้นและพวกเราต้องเดินทางไปที่นั่นเพื่อควบคุมสถานการณ์และได้ปล่อยทหารทุกคนให้กลับไปที่บ้านก่อนก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางไปที่เบลฟาสต์ซึ่งฮุกก็ได้เดินทางกลับไปหาน้องชายของเขาซึ่งตอนนี้น้องชายของเขาอยู่ที่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าเนื่องจากตอนนี้พวกเขาเหลือกันเพียงแค่2คนซึ่งฮุกก็ได้ไปสมัครเป็นทหารและน้องชายก็ไม่มีคนดูแลนอกจากจะเอามาไว้ที่นี่และน้องชายของฮุกก็มีชื่อว่าแดเรนฮุกได้พาแอเรนไปเดินเล่นไปเตะบอลเล่นก่อนที่จะกลับมาส่งเขาที่นี่พร้อมกับบอกแอเรนว่าเดี๋ยวเขาจะไปไม่นานจากนั้นพวกเขาก็ได้กอดลากันและจากนั้นฮุกก็ได้ออกเดินทางตอนนี้พวกเขาได้มาถึงไอร์แลนด์เมืองเบลฟาสต์แล้วจ่าคนหนึ่งได้เข้ามารับตัวทุกคนและพาทุกคนไปที่ที่นอนพร้อมกับพูดให้กำลังใจทุกคนว่าทุกคนจะอยู่ที่นี่ไม่นานหรอกพอพวกไอริสยิงนายคนใดคนหนึ่งพวกนายก็จะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วสบายใจได้พร้อมกับมีผู้หมวดคนหนึ่งที่ดูแลพวกเขาเข้ามาแนะนำตัวซึ่งผู้หมวดคนนี้มีชื่อว่าอามิเทชเขาได้กล่าวทักทายทุกคนอย่างเป็นมิตรจากนั้นก็ให้ทุกคนจัดการตัวเองต่อและในคืนนี้ขณะที่ทุกคนนั้นกำลังนอนหลับอยู่โดยความที่ต่างถิ่นฮุกนั้นนอนไม่หลับจึงได้ออกไปเดินเล่นและได้เจอกับจ่าที่กำลังสูบบุหรี่อยู่จ่าเห็นดังนั้นจึงได้แบ่งบุหรี่ให้กับฮุกขณะที่พวกเขากำลังสูบบุหรี่กันอยู่นั้นก็ได้มีชาย3คนเดินผ่านไปซึ่งฮุกก็ได้ถามจ่าว่าพวกนั้นเป็นใครจ่าจึงบอกว่าพวกนั้นคือ MRF ซึ่งเป็นสายลับไม่เกี่ยวกับพวกเราหรอกวันรุ่งขึ้นทหารทุกคนต้องจำข้อมูลที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือภายในเมืองเบลฟาสต์นี้จะแบ่งกลุ่มประชาชนออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกเรียกว่าโปรเตสแตนต์ซึ่งกลุ่มนี้จะแทนที่ด้วยสีส้มกลุ่มนี้นั้นเป็นมิตรต่อทหารอังกฤษกับอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือคาทอลิกหรือว่าไอริชกลุ่มนี้จะแทนที่ด้วยสีเขียวกลุ่มนี้ต่อต้านทหารอังกฤษพวกเขายังได้ก่อตั้งกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมาซึ่งมีชื่อว่ากลุ่ม IRA ซึ่งเป็นกลุ่มหัวรุนแรงและ IRA ก็จะประกอบไปด้วย2สมาชิกหลักๆโดยสมาชิกที่มีอายุหน่อยก็จะเรียกได้ว่าเป็น IRA แบบเป็นทางการพวกนี้จะมีแบบแผนและไม่ค่อยทำอะไรโจ่งแจ้งกับพวก IRA ที่เป็นเด็กหนุ่มซึ่งพวกนี้พร้อมจะต่อสู้ตามท้องถนนแบบสุดโต่งต้องระวังเอาไว้และฝ่ายโปรเตสแตนต์กับคาทอลิกจะแบ่งแยกกันด้วยถนนเส้นหนึ่งที่มีชื่อว่าฟอลพร้อมกับห้ามเข้าตึกที่มีชื่อว่าดิวิสซึ่งตึกนั้นอาจจะเป็นศูนย์บัญชาการของพวก IRA เพราะฉะนั้นที่นี่อันตรายมากห้ามเข้าไป ในระหว่างการอธิบายสายลับ MRF ก็ได้เข้ามาฟังด้วย พร้อมกับมีคำสั่งให้พวกเขาเข้าไปตรวจในตึกดิวิสที่สงสัยว่าอาจจะเป็นฐานทัพของพวก IRA แถมตึกนี้ยังตั้งอยู่ภายในเขตของพวกคาทอลิก จากนั้นจ่าก็ได้พาทหารทุกคนไปรับอาวุธ ชุดเกราะโล่และหมวกนิรภัย เพื่อเตรียมความพร้อมเผื่อพวกคาทอลิกเข้ามาจู่โจมพวกเขาแต่หมวดอามิเทตก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกจ่าว่า ครั้งนี้ที่ไปพวกเราไม่ได้ไปปราบปรามจลาจล เพราะฉะนั้นโล่กับหมวกนิรภัยนั้นไม่จำเป็น ให้พวกเขาใส่หมวกเบเล่และวางโล่เอาไว้ซะ เราจะเข้าไปภายในเขตของพวกคาทอลิกอย่างเป็นมิตร จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกเดินทางไปที่เขตแดนของพวกคาทอลิกเพื่อจะเข้าไปตรวจดูตึกดีวิส แต่ในระหว่างเดินทางกลับมีรถบัสที่ไฟไหม้คันหนึ่งเข้ามาขวางทางพวกเขาเอาไว้ และไม่มีป้ายบอกทางทำให้ทหารอังกฤษนั้นงงเป็นอย่างมากว่าพวกเขาต้องไปไหนต่อ แต่ไม่นานเด็กกลุ่มหนึ่งก็ได้เข้ามาปาถุงฉี่ใส่เหล่าทหาร พร้อมกับไล่พวกเขาว่าให้พวกทหารอังกฤษนะรีบออกไปจากประเทศไอร์แลนด์ซะไม่มีใครชอบพวกเขาหรอก และจากนั้นไม่นานตำรวจพื้นที่ก็ได้เข้ามา เพราะภารกิจครั้งนี้พวกเขาต้องตรวจค้นพร้อมกับตำรวจ ตำรวจจึงบอกว่าเดี๋ยวพวกเขานำทางไปที่ตึกตึกนั้นเอง และทันทีที่พวกเขาถึงหน้าตึก ชาวคาทอลิกก็ได้ออกมาพร้อมกับทำท่าทีเชิงสัญลักษณ์ โดยการเอาฝาถังขยะเคาะลงที่พื้น เพื่อเป็นการบอกให้รู้ว่าพวกเขาต่อต้านทหารและตำรวจที่กำลังเข้ามาค้นพวกเขา ซึ่งเหล่าทหารรวมถึงฮุกก็ได้ตั้งแนวให้เป็นกำแพง เพื่อให้เหล่าตำรวจและผู้หมวดอามิเทตเข้าไปค้นในตึกตึกนี้ แต่ตำรวจที่เข้าไปค้นพวกเขากลับใช้ความรุนแรง พร้อมกับทำร้ายชาวคาทอลิกทำให้คาทอลิกที่เหลืออยู่นั้นไม่พอใจและตรงเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายตำรวจและทหารฮุกได้รีบเข้าไปตามผู้หมวดอามิเทตมาเพื่อดูสถานการณ์ แต่ด้านนอกนั้นก็มีทหารคนหนึ่งที่ทนไม่ไหวยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อให้ประชาชนนั้นสงบลงก่อน จนทำให้ประชาชนนั้นแตกตื่นและรีบถอยไปทันที แต่นั้นไม่นานพวกเขาก็ได้กลับมาพร้อมกับก้อนหิน และรุมปาก้อนหินใส่เหล่าทหาร จนทำให้โดนหัวทหารคนหนึ่งนั้นสลบไป จนสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ และได้มีเด็กน้อยคนหนึ่งวิ่งเข้ามาขโมยปืนของทหารที่สลบทำให้ฮุกและเพื่อนทหารอีกคนรีบไล่ตามเด็กคนนั้นไป แต่ในฝั่งของประชาชนตำรวจและทหารที่กำลังจะเข้าปะทะกันตำรวจและผู้หมวดอามิเชตเห็นว่านี่มันเริ่มไม่ดีแล้ว พวกเขาจึงรีบสั่งถอยทัพทันที โดยที่ฮุกและเพื่อนทหารอีกคนนั้นก็ยังไม่รู้ตัววิ่งไล่ตามเด็กที่เอาปืนไป จนเขาทั้งสองคนได้เข้าถึงตัวเด็กคนนั้น แต่ชาวบ้านก็ได้เข้ามารุมกระทืบทั้งสองคน โชคดีที่มีคาทอลิกหญิงคนหนึ่งเข้ามาห้ามชาวบ้านเอาไว้ เธอได้บอกกับทุกคนว่าวันนี้เราทำพอแล้ว ถ้าอยากได้ตัวทั้งสองคนไปแล้วก็ต้องผ่านเธอไปก่อน แต่แล้วกลับมีเด็กหนุ่มสองคนเดินเข้ามาจากด้านหลัง เด็กหนุ่มที่ใส่เสื้อสีเทาควักปืนขึ้นมาพร้อมกับยิงเพื่อนของฮุก ซึ่งหญิงสาวคาทอลิกจึงพยายามห้ามเขาเอาไว้ไม่ให้ยิงฮุกอีกคนนึง เขาจึงได้บอกเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าชอนให้ยิงฮุกซะ แต่ชอนก็ลังเลไม่กล้ายิงสักทีทำให้เปิดโอกาสให้ฮุกนั้นวิ่งหนีไปได้ แต่กลุ่มเด็กเหล่านี้ก็ได้วิ่งตามฮุกไปเพื่อที่จะฆ่าฮุกอีกคน พวกเขาได้แยกย้ายกันหาฮุกในฝั่งของชอนนั้น โดยความที่เขารู้ทุกซอกทุกมุมของเมืองนี้ดี เขาจึงได้วิ่งไปตัดหน้าของฮุกเอาไว้ และตอนนี้ชอนก็กำลังจะยิงฮุกอีกครั้งหนึ่งแต่ชอนก็ไม่กล้ายิงอีกแล้วจนเปิดโอกาสให้ฮุกนั้นหนีไปได้อีกครั้งหนึ่งจนฮุกได้เข้าไปที่ห้องน้ำห้องหนึ่งของเมืองและได้แอบอยู่ภายในนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงส่วนฝั่งของชอนและเพื่อนที่หาตัวฮุกไม่เจอทั้งสองคนจึงรีบกลับไปที่ที่เกิดจราจลเมื่อสักครู่เพื่อรวบรวมปืนที่พวกทหารทำตกเอาไว้และนำมันกลับไปให้ชายที่มีชื่อว่าควินซึ่งแท้จริงแล้วควินนั้นเป็นสมาชิกของ MRA แต่จากนั้นไม่นานก็ได้มีชายคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าบอยเดินเข้ามาหาควินซึ่งบอยก็เป็นสมาชิกของ MRA เช่นกันบอยได้เข้ามาเตือนควินว่าถ้าควินจะทำแบบนี้มันจะช่วยให้พวกตำรวจและทหารบุกเข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นแต่ควินเขาก็ไม่กลัวเขาบอกว่าถ้าพวกมันบุกมาพวกเราก็จะสู้บอยจึงพยายามเตือนไปว่าทำแบบนั้นมันไม่ได้อะไรและบอยจึงลากชอนออกมาจากพวกควินและสั่งให้ชอนกลับบ้านไปซะพร้อมกับเตือนชอนว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับพวกควินเพราะพวกนี้มันชอบทำเรื่องอันตรายเกินไปและดูเหมือนว่าสมาชิก MRA ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็กนั้นก็จะไม่ค่อยถูกกันด้วยซ้ำเพราะด้วยนิสัยสุดโต่งของ MRA ที่เป็นเด็กวัยรุ่นนำโดยควินพวกเขานั้นมีนิสัยสุดโต่งเกินไปทำให้บางครั้งพวก MRA ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ลำบากจากนั้นชอนจึงได้กลับไปที่บ้านซึ่งที่บ้านก็นึกว่าชอนนั้นไปมหาลัยมาดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าชอนเขาร่วมกับกลุ่ม IRA แล้วและเมื่อตกกลางดึกผู้หมวดอามิเทตก็ได้เข้ามาที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งและได้เจอว่าทหารคนหนึ่งของเขาโดนยิงเสียชีวิตจึงได้นำร่างทหารคนนี้กลับไปที่ค่ายส่วนในฝั่งของฮุกที่หลบอยู่ในห้องน้ำเขาก็ได้ตัดสินใจถอดชุดทหารออกและเดินออกมาจากห้องน้ำเขาได้เจอกับกลุ่มคนที่กำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างและได้มีเด็กคนหนึ่งตะโกนพูดว่าพวกคาทอลิกสารเลวมันมีแค่นิดเดียวเองให้พวกเรากลับมาจัดการมันก่อนทำให้ฮุกรู้ได้ทันทีว่าคนเหล่านี้คือฝั่งโปรเตสแตนต์ซึ่งเป็นมิตรจึงได้อุ้มเด็กคนนี้มาเพื่อสอบถามว่าเขานั้นจะกลับไปที่ค่ายยังไงซึ่งเด็กเมื่อได้เห็นว่าฮุกใส่รองเท้าคอมแบทเขาก็รู้ได้ทันทีว่าฮุกนั้นเป็นทหารและได้บอกฮุกว่าให้ตามเขามาเขาจะพาไปเจอลุงของเขาและอาสาว่าจะพาฮุกกลับไปที่ค่ายเองฮุกได้กลับมากับเด็กชายคนนี้มาที่บาร์แห่งหนึ่งจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เหล่าสายลับ MRF โดยหัวหน้าของสายลับ MRF ก็มีชื่อว่าแซนดี้ลูกน้องของเขาได้เข้ามารายงานว่าภายในเมืองนั้นเกิดจราจลและตอนนี้ทหารสองคนก็หายตัวไปเขาจึงได้เดินทางเข้าไปภายในเมืองที่เกิดจราจลแซนดี้ได้เข้าไปภายในบาร์ของโปรเตสแตนต์เพื่อไปเจอกับเจคฟาลาตันซึ่งเจคฟาลาตันเป็นลุงของเด็กที่เพิ่งจะช่วยชีวิตฮุกเอาไว้พวกสายลับ MRA ได้เอาระเบิดเข้ามาให้กับเจคและบอกให้เจคเอาระเบิดนี้ไประเบิดพวก IRA หรือว่าคาทอลิกซะแต่ทันใดนั้นหลานของเขาก็ได้เปิดประตูเข้ามาซึ่งฮุกที่อยู่ด้านนอกก็มองเข้าไปเห็นระเบิดภายในห้องด้วยเจคจึงรีบปิดประตูและออกมาคุยกับทั้งสองคนโดยหลานของเขาบอกว่าฮุกนั้นเป็นทหารซึ่งเจคก็ยืนยันได้จากสร้อยคอที่ฮุกมีพร้อมกับบอกให้ฮุกไปรอที่บาร์และเจคจึงได้เอาสร้อยคอนี้มาให้กับพวกสายลับ MRA สายลับ MRA คนหนึ่งจึงได้ออกไปคุยกับฮุกทันทีพร้อมกับบอกให้ฮุกรอเขาอยู่ที่บาร์แห่งนี้เดี๋ยวเขาออกไปคุยกับคนคนหนึ่งแป๊บเดี๋ยวเขากลับมารับสายลับ MRA จึงได้เข้าไปคุยกับหัวหน้าของเขาแซนดี้ว่าหนึ่งในทหารที่หายตัวไปอยู่ในนี้หนึ่งคนทำให้แซนดี้สั่งลูกน้องของเขาว่ารีบไปพาตัวฮุกออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ในฝั่งของฮุกที่รออยู่ที่บาร์เด็กน้อยก็ได้เดินลงมาคุยกับเขาพร้อมกับกินเบียร์กับเขาซึ่งฮุกที่สงสัยว่าทำไมพวกเขาออกไปนานจังจึงได้เดินออกไปที่นอกร้านเพื่อจะไปดูแต่แล้วอยู่ๆบาร์ก็เกิดระเบิดขึ้นมาฮุกนั้นโดนแรงระเบิดเต็มๆแต่เขายังมีสติอยู่รีบเข้าไปช่วยเด็กน้อยทันทีจนมีชาวโปรเตสแตนต์คนอื่นๆเข้ามาช่วยซึ่งเด็กน้อยคนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ตายและรีบพาส่งโรงพยาบาลส่วนฮุกเขาก็ได้รีบหนีออกมาจากจุดนั้นแต่ด้วยความที่เขาโดนแรงระเบิดไปเต็มๆเขาจึงได้ไปหมดสติอยู่ที่ข้างทางส่วนสายลับ MRA พวกเขาก็ได้รีบหนีออกมาจากที่นั่นทันทีซึ่งแซนดี้ก็ได้ตำหนิลูกน้องของเขาว่าไหนบอกว่าสอนวิธีใช้ระเบิดให้กับพวกมันแล้วไงแต่ลูกน้องของเขาก็บอกว่าสอนไปแล้ว100 กว่าครั้งแต่พวกมันก็ยังใช้ไม่เป็นจนระเบิดทำงานแบบนี้ซึ่งมันเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้แล้วทหารที่อยู่ในนั้นคนหนึ่งนั่นก็คือฮุกถ้าเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็พวกเราซวยแน่แต่เขาก็ยืนยันว่าโดนแรงระเบิดไปขนาดนั้นฮุกคงไม่รอดแน่และพวกเขาจึงรีบกลับไปที่ค่ายทหารเพื่อทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนฝั่งของฮุกที่หมดสติอยู่ข้างทางก็ได้มีสองพ่อลูกเดินมาเจอเขาโชคดีที่คนพ่อนั้นเป็นหมอจึงไม่สามารถปล่อยให้คนบาดเจ็บนอนอยู่ข้างถนนแบบนี้ได้โดยที่ไม่ช่วยพวกเขาได้พาฮุกกลับมาที่บ้านของพวกเขาและที่สำคัญสองคนนี้คือคาทอลิกแถมลูกสาวยังได้สังเกตเห็นอีกด้วยว่าฮุกนั้นแต่งตัวเหมือนทหารอังกฤษเลยงั้นเราไม่ควรจะช่วยเขาเด็ดขาดแต่โดยวิชาชีพของพ่อของเธอซึ่งคนเป็นหมอไม่สามารถปล่อยให้คนบาดเจ็บมาตายต่อหน้าได้เขาจึงรีบรักษาฮุกจนฮุกนั้นพ้นขีดอันตรายในฝั่งของจิมมี่เมื่อเขารู้ว่าบาร์ของพวกโปรเตสแตนต์นั้นระเบิดเขานั้นคิดว่าเป็นฝีมือของบอยจึงได้เข้าไปด่าบอยว่าบอยนั้นห้ามฆ่าทหารแต่บอยกลับใช้ระเบิดกับพวกโปรเตสแตนต์แต่บอยก็ยืนยันว่าเขานั้นไม่ได้ทำพร้อมกับบอกให้จิมมี่หยุดไล่ล่าทหารคนนั้นได้แล้วแต่จิมมี่เขาก็ไม่หยุดที่จะไล่ล่าฮุกและเขาก็ได้ไปเตรียมอาวุธมาต่อซึ่งก่อนที่เขาจะออกไปเตรียมอาวุธเขาได้บอกเพื่อนของเขาคนหนึ่งว่าให้จับตาดูบอยไว้ซะเพราะเขาคิดว่าบอยนั้นโกหกแท้จริงแล้วบอยนั่นแหละเป็นคนวางระเบิดโดยที่ไม่รู้เลยว่าพวกสายลับนั้นเป็นมือที่3จิมมี่ได้มาที่บ้านของชอนและบอกให้ชอนเตรียมปืนซะและชอนจึงรีบออกไปจากที่บ้านทันทีโดยแม่ของชอนนั้นตกใจมากว่าชอนไปไหนส่วนในด้านของฝั่งทหารผู้หมวดอามิเทตเขานั้นร้อนใจมากว่าตอนนี้ฮุกนั้นอยู่ที่ไหนเพราะทหารคนหนึ่งของเขาถูกฆ่าไปแล้วเขาอยากให้ฮุกนั้นมีชีวิตรอดจึงได้เข้ามาหาพวกสายลับ MRA และขอให้หัวหน้าของ MRA อย่างแซนดี้ช่วยให้เขานั้นช่วยตามหาฮุกให้หน่อยแต่แซนดี้ก็ได้โยนสร้อยคอของฮุกให้กับพวกเขา และก็ไม่รู้ด้วยว่าฮุกนั้นเป็นตายร้ายดียังไงพร้อมกับไล่ผู้หมวดอามิเทสให้ออกไปซะเพราะนี่คือความช่วยเหลือเดียวที่เขาจะให้ได้หลังจากที่ผู้หมวดออกไปเขาก็ได้นั่งเครียดกับลูกน้องของเขาเพราะถ้าฮุกเห็นระเบิดและฮุกออกมาให้ปากคำได้สำเร็จแล้วก็พวกเขาซวยแน่นอนเพราะสถานการณ์มันจะกลายเป็นว่าพวก MRA นั้นเป็นคนวางระเบิดโปรเตสแตนต์ถึงมันจะเป็นอุบัติเหตุที่พวกโปรเตสแตนต์ทำระเบิดเองก็เถอะแต่ถ้าเกิดว่าฮุกนั้นตายไปแล้วนั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งพวกเขาก็จะไม่มีเรื่องอะไรให้ปวดหัวแต่ที่พวกเขาต้องนั่งปวดหัวอยู่แบบนี้ก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าฮุกนั้นเป็นตายร้ายดียังไงแล้วส่วนในฝั่งของสองพ่อลูกที่ช่วยชีวิตฮุกเอาไว้พวกเขาก็ได้ดูแลฮุกจนอาการของฮุกนั้นได้ดีขึ้นซึ่งตอนนี้ฮุกก็ได้ตื่นแล้วทั้งสองคนจึงปล่อยให้ฮุกนั้นนอนพักไปก่อนและได้ออกมาคุยกันข้างนอกว่าถ้าเรายังเก็บฮุกไว้แบบนี้แล้วก็พวกเราทั้งสองคนจะเป็นอันตรายเองทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะโทรหาบอยพร้อมกับบอกบอยว่าทหารของอังกฤษคนหนึ่งอยู่กับพวกเขาซึ่งบอยก็บอกว่าเก็บตัวเขาไว้ก่อนเดี๋ยวบอยจะรีบไปบอยได้มาหาสองพ่อลูกและบอกกับสองพ่อลูกว่าพวกจิมมี่นั้นตามหาตัวเด็กคนนี้ให้ควักแต่ก็ทำถูกแล้วที่โทรหาเขาเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องนี้เองซึ่งสองพ่อลูกก็พยายามบอกว่าเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้บอยได้ออกไปโทรศัพท์เพื่อโทรหาใครคนหนึ่งและคนที่เขาไปโทรหานั้นก็คือพวกสายลับ MRA เพื่อให้มารับตัวฮุกกลับไปแต่เขาก็ไม่รู้ตัวเลยว่าลูกน้องของจิมมี่นั้นสะกดรอยตามเขามาอยู่ลูกน้องของจิมมี่ได้กลับไปบอกจิมมี่ทันทีว่าบอยนั้นไปที่ห้องของเอมอนซึ่งเขาอยู่กับลูกสาวของเขาบริเจตกลุ่มของจิมมี่จึงรีบไปที่นั่นทันทีในฝั่งของชอนที่เขานอนอยู่เขาก็เกิดได้ยินบทสนทนาที่สองพ่อลูกนั้นคุยกับบอยและพวกเขาก็ได้คุยกันว่าเราควรแจ้งจิมมี่ไหมเพราะเขตนี้มันเป็นเขตของจิมมี่แต่ผู้เป็นพ่อก็พยายามห้ามเอาไว้ว่าถ้าเราแจ้งจิมมี่แล้วก็จิมมี่จะมาฆ่าเด็กคนนี้เมื่อฮุกได้ยินดังนั้นเขาจึงรีบกลับไปที่ห้องและเอามีดของเขามาหนึ่งเล่มพร้อมกับรีบหนีออกไปจากห้องนี้ก่อนในฝั่งของแซนดี้หรือว่าสายลับ MRA พวกเขาก็รีบร้อนใจและออกมาเพื่อจะมาหาฮุกแต่ผู้หมวดอามิเทสที่เขาเห็นว่าพวกเขากำลังจะออกไปเพื่อช่วยฮุกพวกเขาจึงได้ขอไปด้วยซึ่งแซนดี้ก็ยอมให้ตามมาและบอกว่าให้ทำตามคำสั่งของเขาอย่างเคร่งครัดสายลับ MRA ได้เดินทางมาหาบอยซึ่งบอยได้เข้าไปคุยกับแซนดี้ว่าตอนนี้แซนดี้ติดหนี้บุญคุณเขาแล้วหนึ่งครั้งแต่ก่อนที่จะบอกว่าฮุกนั้นอยู่ที่ไหนอยากให้แซนดี้ช่วยดูแลใครคนหนึ่งให้เขาหน่อยเพื่อเป็นการตอบแทนที่บอกที่อยู่ของฮุกซึ่งคนที่บอยอยากให้สายลับดูแลให้หน่อยนั่นก็คือจิมมี่จากนั้นบอยก็ได้บอกที่อยู่ของฮุกให้กับพวกสายลับแต่พวกเขาก็มาถึงช้าเกินไปเพราะคนที่มาถึงก่อนนั่นก็คือจิมมี่จิมมี่ได้บุกเข้าไปภายในห้องของสองพ่อลูกและก็ได้ถามหาตัวฮุกแต่พวกเขาก็พยายามปกปิดว่าฮุกไม่ได้อยู่ที่นี่จนสุดท้ายบริเจตลูกสาวนั้นไม่สามารถทนต่อไปได้อีกแล้วเธอจึงบอกว่าฮุกนั้นอยู่ในห้องแต่เมื่อพวกเขาเปิดไปดูฮุกกลับไม่ได้อยู่ในห้องแล้วพวกเขาจึงรีบออกไปตามไล่ล่าฮุกต่อในขณะที่พวกเขากำลังแยกย้ายกันออกไล่ล่าฮุกฮุกก็ได้ดักรอคนที่กำลังจะเข้ามาใกล้เขาและเอามีดแทงเข้าไปที่ท้องของชายคนนั้นจนเขานั้นเสียชีวิตลงและฮุกก็ได้แย่งปืนมันมาและหนีไปเรื่อยๆจนฮุกได้ไปเจอกับชอนทั้งสองคนตกใจและยืนมองหน้ากันอยู่อย่างนั้น จนจิมมี่ได้เดินเข้ามาข้างหลังของฮุกและเอาปืนฟาดเข้าไปที่หัวของฮุกจนฮุกนั้นสลบไปและทั้งสองคนจึงได้จับตัวฮุกไปในฝั่งของพวกสายลับและทหารที่จะเข้ามาช่วยตัวฮุกแซนดี้ก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาต้องเป็นคนที่เข้าหาตัวฮุกได้ก่อนคนแรกนั่นก็เพื่อที่จะให้สสารเรื่องระเบิดกับฮุกก่อนจึงได้ให้พวกผู้หมวดอาบิเทตรออยู่ข้างนอกในระยะที่มองเห็นได้จากนั้นพวกเขาก็ได้บุกเข้าไปภายในห้องของสองพ่อลูกแต่พวกเขาก็ไม่ได้เจอกับฮุกแซนดี้จึงได้ขู่สองพ่อลูกว่าถ้าไม่ยอมบอกว่าทหารของพวกเขาอยู่ที่ไหนจะฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ซะบอยจึงได้พูดขึ้นมาว่าถ้าฮุกโดนเอาตัวไปแล้วจริงๆล่ะก็บางทีฮุกอาจจะอยู่กับจิมมี่และบอยก็พอจะรู้ว่าจิมมี่นั้นจับตัวฮุกไปไว้ที่ไหนและบอยจึงได้พาพวกทหารไปที่นั่นส่วนตอนนี้จิมมี่ที่จับตัวฮุกมาเขาก็ได้ให้ฮุกคุกเข่าลงพร้อมกับเอาปืนให้ชอนยิงฮุกซะโดยบอกว่าไม่ต้องคิดมากยิงๆไปก็จบแต่แล้วก็ได้มีเสียงปืนดังออกมาจากด้านนอกตอนนี้สายลับ MRA ได้บุกเข้ามาที่นี่แล้วชอนจึงรีบออกไปดูสถานการณ์ด้านนอกทันทีส่วนผู้หมวดอามิเทตที่รออยู่ด้านนอกนั้นเมื่อได้ยินเสียงปืนเขาจึงได้สั่งลูกน้องทุกคนบุกเข้าไปที่นั่นด้วยเช่นกันโดยพวกสายลับ MRA ที่บุกเข้ามาก่อนก็ได้จัดการกับลูกน้องของชอนไปได้หลายคนจนได้มีจ่าคนหนึ่งหนึ่งในสมาชิกของสายลับเขาได้เข้าไปภายในห้องที่ฮุกกำลังโดนจับตัวอยู่และได้แอบเข้ามายิงชอนได้จนชอนนั้นล้มลงและเขาก็ได้วางปืนลงข้างๆพร้อมกับเดินเข้าไปหาฮุกอย่างเงียบๆแต่แล้วสิ่งที่จ่าคนนี้ทำกลับเป็นการรัดคอฮุกให้ฮุกนั้นขาดอากาศหายใจตายในขณะที่ฮุกกำลังจะหมดแรงลงนั้นผู้หมวดอามิเทตก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีจนได้มีเสียงปืนดังขึ้นมาสองนัดแต่คนที่ยิงกลับไม่ใช่ผู้หมวดอามิเทตแต่เป็นชอนที่เขายังไม่ตายเขาได้หยิบปืนขึ้นมาและช่วยชีวิตฮุกได้ทันในฝั่งของผู้หมวดอามิเทตเมื่อรู้ว่ามีคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาจึงได้โผล่เข้ามาและยิงชอนจนตอนนี้ชอนนั้นได้เสียชีวิตลงไปซึ่งฮุกพยายามตะโกนห้ามผู้หมวดอามิเทตแล้วแต่มันก็ไม่ทันเวลาส่วนฝั่งของแซนดี้เขาได้ไล่ตามจิมมี่ไปจนทันและตอนนี้เขาก็ได้จับตัวจิมมี่เอาไปได้เขาบอกว่าเขารู้จักจิมมี่เพราะว่าบอยนั้นบอกมาแต่ตอนนี้จิมมี่นั้นเป็นตัวปัญหาเพราะฉะนั้นให้จิมมี่กลับไปตกลงกับบอยก่อนแล้วเขาจะติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เขาจะยอมไว้ชีวิตจิมมี่เพราะในอนาคตเราอาจสามารถร่วมงานกันได้แต่ก่อนที่จะให้จิมมี่วิ่งหนีไปแซนดี้ก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปทีหลังและจากนั้นจิมมี่ก็รีบหนีไปทันทีเมื่อสถานการณ์ทั้งหมดคลี่คลายแล้วทั้งผู้หมวดอามิเทตและหัวหน้าสายลับอย่างแซนดี้ก็ต้องเข้าไปรายงานสถานการณ์แก่เบื้องบนได้รับทราบซึ่งอามิเทตพยายามอธิบายเกี่ยวกับลูกน้องของแซนดี้ที่พยายามจะฆ่าฮุกแต่แซนดี้ก็บอกว่ามันเป็นเพียงการคุมสถานการณ์เพราะตอนนั้นฮุกอาจกำลังสติแตกลูกน้องของเขาจึงได้เข้าไปช่วยมันไม่ใช่การพยายามฆ่าแต่อย่างใด ซึ่งผู้บังคับบัญชากลับเชื่อคำของแซนดี้มากกว่าผู้หมวดอาร์บิเทจทำให้เรื่องทุกอย่างมันกลายเป็นว่าเป็นเพียงเรื่องที่สับสนและเข้าใจผิดกันแค่นั้น และมาถึงตอนนี้ฮุกนั้นพยายามจะพูดอะไรหรือว่าผู้หมวดอาร์มิเทจจะพูดอะไรก็แล้วแต่ ผู้บังคับบัญชาก็บอกว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้ว และให้ฮุกเดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งฮุกก็เซ็งมากๆ และเขาจึงได้เดินทางกลับไปที่ประเทศของเขา พร้อมกับโยนสร้อยคอทหารของเขาทิ้งไป และได้กลับไปรับน้องชายของเขาที่สถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้า พร้อมกับพาน้องชายนั่งรถออกไปจากนอกเมือง เพื่อไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่เหลือกันอยู่2คน จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบไปครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องแดนเดือดคืนหนีตาย ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 7.2 คะแนน ส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้เรื่องนี้ไปถึง 96% คนดูให้เรื่องนี้ไปถึง 81% ครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง Nof ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ